ก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ คลิปนี้นะครับผมผมก็จะมาแนะนำแผนการเล่นนะครับ เป็นอีกแผนหนึ่งนะที่ผมคิดว่ามันน่าจะเล่นสนุกนะครับ มันอาจจะเป็นแผนแปลกๆหน่อยนะนะครับ เพราะว่าผมได้ไปเล่นออนไลน์มานะ แล้วผมเห็นมันใช้แผนเนี่ย โอ้โห แล้วมันชนะผมด้วยนะ ผมรู้สึกว่าแผนเนี่ยมันเล่นดีมากๆเลยนะอ่ะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังเลยแล้วกันแผนนี้นะครับ สี่ ห้า หนึ่ง นะครับ แผนนี้ดียังไงนะครับ แผนนี้มันดีตรงที่การต่อบอลนะครับ เวลาบุกเวลารับอะไรอย่างเงี้ย มันจะขึ้นลงพร้อมกันนะครับ โดยเฉพาะปีกซ้ายปีกขวานะ วิ่งขึ้นวิ่งลงดีมากๆเลยนะครับ แผนนี้นะ ข้อเสียก็มีเหมือนกันนะครับ ข้อเสียก็คือแบบว่าสมมติว่าคู่แข่งเราอ่ะ มันเจาะตรงกลางเราใช่ไหม มันเจาะตรงกลางเราอ่ะ เราวิ่งกลับถอยหลังไม่ทันอ่ะ มันวิ่งหลุดเดี่ยวมายิงได้ง่ายๆเลยนะ แผนเนี่ยมันจะจุดอ่อนมันจะเหมือนกับแผน สี่ สี่ สอง นะครับ ถ้าเราครองบอลเสียบอลตรงกลางอ่ะ ถ้าคู่แข่งมันต่อบอลเร็วอ่ะ จังหวะชิ่งหนึ่งสองอะไรเงี้ย แล้วมันทะลุช่องมาอย่างเงี้ย คือหลุดเลย เราไม่มีทางวิ่งทันมันแน่นอนนะ อันนี้ อันนี้ก็คือข้อเสียนะ แต่ข้อดีอ่ะคือมันจะต่อบอลแบบ แบบยังไงอ่ะ ต่อบอลดีอ่ะ บุกมันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นออนไลน์ให้ดูนะ แผนนี้ผมก็ได้ไปแอบซ้อมมาแล้วแหละ แต่ผมก็รู้สึกว่าผมยังไม่ชอบเท่าไหร่นะครับ เพราะว่านักเตะเก่งๆอ่ะ มันอยู่เต็มทีมเลยอ่ะ แล้วแบบว่า นักเตะเก่งมันเยอะอะ ผมเลยไม่รู้จะเอาตัวไหน <laughs> ตัวไหนอยู่ตำแหน่งไหนดีนะ แล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ มันไม่ใช่แผนหลักของผมด้วยนะ ผมก็เลยแบบยังไม่จริงจังกับแผนนี้นะครับ แต่ผมก็มาแนะนำได้นะ แผนนี้มันเล่นดีจริงนะครับ แต่มันก็ขึ้นอยู่ที่ฝีมือเพื่อนๆด้วยนะครับ ยังไงก็พื้นฐานนะครับ ก็คือการต่อบอลนะ การต่อบอลเป็นสิ่งสำคัญนะครับนะ ก็ลองไปฝึกต่อกันดูนะครับ มาเดี๋ยวผมเล่นออนไลน์สักเกมหนึ่งนะครับ ผมรู้สึกว่าแผนนี้มันเล่นดีนะ แล้วผมเพิ่งแพ้มันมาด้วย ไม่ใช่อะไรหรอก ผมก็เลยสงสัยว่าแผนนี้มันดีเหรอวะ
Great teams are facing each other today. Playing a four, going for five in midfield. This four five one allows teams to control both midfield and flanks.
แป๊บหนึ่ง ขอจัดแต่งนักเตะ แป๊บหนึ่งนะ ขอจัดแต่งนักเตะแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ เอาประมาณนี้แล้วกัน ไป
A long distance pass.
แผนนี้มันจะเน้นริมเส้นเห็นไหม มันจะวิ่งขึ้นมาพร้อมกันหมดเลยอ่ะ
He's racing ahead with the ball.
เห็น
It's a goal! His teammates swarm him, and rightly so. Great stuff.
ไอ้กองกลางเราจะมีห้าตัวใช่ไหมแล้วห้าตัว
Struck at such an important time here.
มันสามารถมาเป็นกองหน้าได้
Put his team in front.
ด้วยนะ
Fantastic goal.
แต่ต้องระวังแผนเจาะ
And that's lofted upfield.
ตรงกลางดีๆนะครับ
Cristiano Ronaldo.
แผนนี้จะเน้นริมเส้นเป็นหลักนะ ผมดูทรงแล้วไอเนี่ยมันน่าจะ
He misjudged the pass.
เน้นริมเส้นเจาะเข้ามาหาผมนะ ถ้ามันเน้นเจาะ ริมเส้นนะบอกเลยว่าไม่ได้กินผมหรอกนะครับ
He's knocked it long. He's got the goal in his sights. He's lost the keeper.
โอ้ยขับผ่าน
Oh, that's just off target.
แต่ถ้ามันเจาะตรงกลางผมอะผมเสียเปรียบทันทีเลยนะครับ เดี๋ยวจบเกมนี้เดี๋ยวผมจะจะอธิบายแผนต่างๆให้เพื่อนๆฟังนะ เผื่อ
Well cut out.
เพื่อนๆ จะเอาไปปรับเปลี่ยนของตัว
And he's clear of the defence, but can he finish it?
เองเนาะ โอ้ยโอ้โหนึกว่าไม่เข้านะครับ เห็นไหมมันเล่นง่ายจริงๆนะแผนเนี่ย ขึ้นลงพร้อมกันหมดเลยอะ แล้วเรามีกองหน้าเป้าก็คือฮาแลนด์ใช่ไหมกองหน้าตัวเดียวเอาห้อยห้อยไว้ด้านบนเลยนะ
Let's take another look at that. This is Haaland. Misplaced pass.
แต่ถ้าไอเนี่ยมันเจาะตรงกลางผมนะ ผมบอกเลยว่าผมตายยังเขียดนะ แต่ดูทรงแล้วมัน
Lionel Messi.
อุ๊ย
A goal for Kane.
โดน ยิงว่ะ มันจะเน้นริมเส้นแล้ว
Great technique there.
เปิดบอลเข้ามานะ
Kept his eye on the ball and placed his header well to put it past the goalkeeper.
ถ้ามันเจาะตรงกลางผมนะ ผม
Tries the long pass.
แย่เลยอะอืมอืม
Silva. Some really fluid passing on display.
อืมสวย
Haaland drives forward. He's shaping to shoot.
เออ
And it's there.
เห็นไหมเล่นง่ายจริง ฮาแลนด์กองหน้าเป้านะครับ เห็นไหมผมต่อบอลแป๊บเดียวมัน
Everyone's ready.
ไปถึงหน้าประตูคู่แข่งแล้วอะเนี่ยโอ้โห
Play restarts.
เนี่ย เห็นไหมถ้าถ้ามันเจาะตรงตรงกลางผมได้นะผมแย่เลยนะเนี่ยสำหรับแผนนี้
He's read that one absolutely perfectly.
นะครับ
A long distance pass.
แผนสี่สี่สองก็คล้ายๆกันนะครับ ถ้ามันเจาะตรงกลางเราเราเสียเปรียบทันทีเลยนะ เราก็ต้องช่างสังเกตด้วยนะ
Haaland drives forward. Surely now!
เห็นไหม
A neat finish.
แป๊บเดียวได้ประตูแป๊บเดียวได้ประตูนะ
That's his second goal.
ครับแผนนี้เล่นดีจริงนะครับ
Let's take a closer look at that goal now.
ดูต่อบอล ต่อบอลแค่ไม่กี่ครั้งเองนะ กองกลางห้าตัวเปรียบเสมือนกองหน้าและกองหลังเลยนะ เพื่อนๆ
This is Haaland.
เวลาเราบุกใช่ไหมกองกลางห้าตัวเราจะบุกขึ้นไป
This is Haaland.
นะครับ แต่ถ้าเราตั้งรับใช่ไหมโอ้โหพลิกบอลอย่างสวย อ่ะเดี๋ยวมาอธิบายท้ายเกมแล้วกันอือหือโอ้โห
Salah with the dribble. Messi shoots.
แล้วมันจะกดชิป ทำไมวะเนี่
Keeper glad to see that one go wide.
ย นี่แหละผมแก้ปัญหาไม่ได้สักทีเนี่ย เวลาผมกดยิงมันไปกดชิปให้ผมเนี่ย
Some players will be glad.
เปลี่ยนใครออกดี เปลี่ยนใครออกดี อืม ต่อบอลไม่ กี่ครั้งได้ประตูแล้ววะ
This is Hull.
แต่ต้องต่อบอลให้ดีๆนะ
Lovely passing here.
โอ้ย
That pass could have been better.
เนี่ย
This is Kane. Great run. Has a crack. Goodness me, that was close.
ถ้าผมเสียบอลแดนกลางจะเป็นแบบเนี้ย
Great understanding between this team.
เอ้า นึกว่ามันจะส่ง ฟันได้
And he's won it back for his team.
โอ้โหดู ดู
Will we see a goal?
โอ้โห แผนนี้
He gets the goal.
แผนนี้เล่นมันจริง คู่แข่งถึงกับออกเลยอะ
Great composure from this player.
เออแผนนี้เล่นมันจริง
Is that goal just the start of many?
ว่ะ เล่นง่ายจริงนะแผนเนี้ย เพื่อนๆลองเล่นดูนะ มันเล่นง่ายมากนะ ผมต่อบอลแป๊บเดียวยิงได้ ต่อบอลแป๊บเดียวยิงได้เลยอะ ปกติผมเล่นออนไลน์ผมจะยิงได้ ประมาณสูงสุดก็จะประมาณ สาม สี่ ห้า ลูกนี่แหละ ถ้าสูงสุดนะ แต่ส่วนใหญ่จะจบอยู่ประมาณ สองศูนย์ สามศูนย์ สองหนึ่ง สามหนึ่ง อะไรประมาณเนี้ยนะครับ แต่พอผมเล่นแผนนี้ เออ เล่นง่ายชิบหายเลยว่ะ นะครับ อืม ผมจะพูดอะไรวะ ผมลืมละ ผมจะพูดว่าอะไรวะ อ่ะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์แผนนี้นะครับ แผนนี้นะครับ ถ้า ถ้าเป็นเกมบุกนะ เนี่ย ไอกองกลางเราเนี่ย ห้าตัวเนี่ย มันจะบุกขึ้นไปพร้อมกันเรียงเป็นหน้ากระดานเลยใช่ไหม แล้วมันจะมีกองหน้าเป้าอยู่ตรงเนี้ย คอยพักบอลจ่ายซ้ายจ่ายขวาจ่ายซ้ายจ่ายขวาให้ใช่ไหมเนี่ย เพราะว่าแถวเนี้ยยังไงมันก็บุกขึ้นพร้อมกันพร้อมกันอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเวลาเราตั้งรับนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ให้ให้กดตั้งรับเป็นสีเขียวนะครับ แล้วนักเตะทุกตัวมันจะวิ่งถอยหลังมาพร้อมกันหมดเลยนะ เนี่ย แต่ละแถวเนี่ยมันจะวิ่ง กลับลงมาถอยหลังพร้อมกันเลยนะครับ มันเปรียบเสมือนแบบ เวลาบุกอ่ะ เราเราจะมีกองหน้าประมาณหกตัว รวมรวมรวมกองหน้าเป้าด้วยนะ เวลาตั้งรับอ่ะ เราเหมือนมี กองหลัง เก้าตัว เออ เนี่ย ถ้าคิดแบบนี้ผมว่าแม่งโคตรเท่เลย เวลาบุกใช่ไหม เวลาบุกก็จะหกตัว เวลาตั้งรับเราเราจะมีเก้าตัวนะครับ เออ แผนนี้ทำไมผมนึกไม่ถึงวะ แผนนี้นะครับ ผมเห็นว่ามันแปลกๆไง ผมก็เลยไม่เคยเล่นเลยนะ ก็ยอมรับตรงๆว่าไม่เคยเล่นนะครับ แล้วเมื่อกี้ผมไปเล่นออนไลน์มา แล้วผมแพ้ แล้วคู่แข่งผมอ่ะมันใช้แผนนี้ ผมก็เลยสงสัย เฮ้ย ทำไมมัน ต่อบอลง่ายจังวะ ผมก็เลยลองเอาไปฝึก สองสาม แมตช์นะครับ แล้วผมเห็นผลไง เห็นผลว่ามันเล่นดีจริงว่ะแผนนี้นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจถ่ายคลิปมาแบ่งปันเทคนิค แบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆนะครับ เผื่อเพื่อนๆเอาไปปรับเป็นเทคนิคของตัวเองเนาะ นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอมาขี้โม้แค่นี้แหละ ก็ลองไปฝึกกันนะเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับ